อ่ะมาอีกอันหนึ่งบ้างเรื่องของโซเชียลมีเดียเขาบอกว่าตอนนี้ยอด Twitter พุ่งสูงถึงวันละ สี่ร้อย ล้านทวิตเลยเหรอฮะ
ครับ ใช่ ตอนนี้เนี่ยมีการใช้บริการเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ เพิ่มขึ้นจากแต่ก่อนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เนี่ย สี่ร้อย ครั้งต่อวันนะครับ รวมทั้งผู้ที่มีการใช้บริการอย่างต่อเนื่องเนี่ย ตอนนี้มีประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านคน ถ้าไปเทียบกับทาง Facebook นะครับ ตอนนี้มีผู้ใช้บริการทั้งหมดประมาณ เก้าร้อย ล้านคน ก็อาจจะห่างกันสักหน่อย แต่พูดถึงแนวโน้มนะครับ ตอนนี้เนี่ยปรับตัวดีขึ้นมากคุณภัทรคุณผู้ชมฮะ เพราะว่ามันมีอัตราในการปรับเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ
ครับ
เขาบอกว่าถ้าเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ภายในปีนี้อาจจะเพิ่มสูงขึ้นเนี่ยเป็น สองร้อย ล้านคนเหมือนกัน
ครับ
นะครับ สำหรับผู้ที่ใช้บริการอยู่เรื่อยๆนะฮะ ก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่น่าสนใจจากทาง Twitter
ครับเขาบอกว่าตัวเลขทั้งหมดนี้เป็นแนวโน้มที่สะท้อนให้เห็นว่าเป็นการเติบโตที่ดีในยุคดิจิตอลครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าใครไปไหนเนี่ยก็ต้องมีสมาร์ทโฟนติดตัว
ครับ
มีเครื่อง พี ซี ติดตัว มาที่ทำงานก็ต้องเปิดคอม ตื่นเช้ามาก็ต้องเช็ค Facebook เช็ค Twitter เช็คอะไรต่างๆ ก็แล้วแต่อัปเดตข่าวสารจากทางของโซเชียลมีเดียมากมาย
อืม
ดังนั้นจุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้ยอดของการ Twitter ผู้เล่น Facebook นั้นเพิ่มสูงมากขึ้นหลายคนหลายธุรกิจ มีการหาช่องทางเพิ่มเติม
อืม
ในการจะทำธุรกิจทางด้านนี้เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่น่าสนใจมาก
เขาไปถาม ซี อี โอ ว่าอะไรเนี่ยเป็นจุดเด่นของ Twitter มั่นใจเลย
ครับ
คือ หนึ่งร้อยสี่สิบ ตัวอักษร
คลาสสิกมาก
คลาสสิกมาก แล้วก็ทำให้คนเนี่ยใช้เยอะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
ถามต่อไปสำหรับทาง ซี อี โอ นะครับ ว่าจะนำเข้าตลาดหุ้นหรือไม่สำหรับ Twitter บอกตอนนี้ยังไม่คิด เอาวางไว้ก่อน เดี๋ยวรอดูหน่อยตอนนี้เนี่ยหลักๆก็คือเรื่องของผลิตภัณฑ์แล้วก็บริการ อันนี้ต้องทำให้ดีที่สุดก่อน
ครับ
ยังไม่เหมือนทาง Facebook นะ ไปมาหุ้นตกลงเยอะเหมือนกันนะ
ใช่ฮะจากก่อนหน้านี้ได้มีการเปิดขายหุ้นเมื่อวันที่
เออ
สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมา
ครับ
แรกๆจะเห็นว่า Facebook เนี่ยเป็นอีกหนึ่งบริษัทที่โอ้โหยอดพุ่งสูงมากยอดขายหุ้นแต่ตอนหลังก็ตกมาเรื่อยๆ
อืม
แต่ว่าส่วนหนึ่งเขามีการสังเกตเหมือนกันว่า Twitter เนี่ยอาจจะสู้ทาง Facebook ไม่ได้ เนื่องจากว่าการทำโฆษณาต่างๆ
ครับ
มันจะลำบากหน่อยเพราะว่ามันก็เป็นทวิตข้อความสั้นๆไม่สามารถเห็นภาพได้ต้องคลิกเข้าไปชม
อืม ฮะ อ่า ถือว่าน่าสนใจทีเดียวก็ลองไปดูกันหน่อยนะครับ
ครับ
อ่า ไปดูอีกเรื่องหนึ่ง อันนี้เรื่องเกี่ยวกับกระจกเหมือนกัน ที่เมื่อกี้โทรศัพท์มือถือสองเครื่องดูว่ากระจกแต่ละอัน อันไหนเนี่ยแข็งแรงกว่ากัน
ครับ
วันนี้ไปดูกระจกที่พวกสวนสัตว์ต่างๆเนี่ยว่ามันจะมีความแข็งแรงมากน้อยแค่ไหน เพราะว่าพอดีมีเจ้าหมีขั้วโลกตัวหนึ่งนะครับที่ทางสวนสัตว์เนี่ยเขาได้เลี้ยงไว้นะครับในต่างประเทศ ปรากฏว่ามันเกิดอารมณ์ยังไงไม่รู้ อยู่ดีๆก็ไปหยิบก้อนหินนะฮะที่อยู่ด้านล่างเนี่ยมาปาใส่ปล่อยใส่
ครับ
พอเสร็จแล้วเนี่ยมาดูความทนทานของกระจกกัน <laughs> ว่าคือถ้ามันแตกขึ้นมาแล้วมันรั่วออกมาเนี่ยคุณนภัสลองคิดดูเกิดอะไรขึ้น
ครับ
ฉลงฉลามมาอยู่กับคน
โอ้โห
เออ
อันนี้คืออยู่ใต้อควาเรียมคล้ายๆเป็นตู้แสดงสัตว์น้ำนะฮะก็มีเจ้าหมีขั้วโลกมา
ครับ อันนี้
นี่ครั้งที่สอง
โอ้โฮ เรียบร้อยเลย
คือครั้งแรกเนี่ยมันไปหยิบก้อนหินมันว่ายขึ้นมาแล้ว
ครับ
แล้วก็ปล่อยลงมา โดนกระจกด้านหน้าของผู้ชายสองคนนี้ แต่ว่ากระจกไม่เป็นไร ครั้งที่สองว่ายขึ้นไปหยิบมาอีก และมีปล่อยมาด้านข้าง แต่ว่ากระแทกแรงมากเห็นไหมฮะกระจกร้าว
แต่ก็ แต่ยังแข็งแรงอยู่ คือปกติมันจะมีแรงดันน้ำมาเยอะมากถ้ามันทนไม่ไหวนะ
ครับ
มันทะลุออกมาเลยนะ
ครับ
โอ้ ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ก็ยังสามารถป้องกันได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนึกไม่ออกเลย ถ้ามันรั่วออกมาปุ๊บเนี่ย มันแตกปุ๊บ มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในสวนสัตว์รอตเตอร์ดัมของเนเธอร์แลนด์นะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวสองรายใช้กล้องวิดีโอถ่ายภาพขณะที่เจ้าหมีเนี่ยว่ายน้ำอย่างสบายอารมณ์เลยทีเดียว โดยก็ไม่ได้สังเกตเห็นนะครับ ว่ามีก้อนหินในบ่อนะฮะ เจ้าหมีขั้วโลกตัวนี้ชื่อว่าวิก ถามว่ามันเกิดอารมณ์โกรธไหม เกิดอะไรไหม ทำไมมันถึงอยู่ดีๆปาหินออกมาลักษณะนี้ เขาบอกว่าถ้าเกิดไปดูพฤติกรรมของมันแล้ว ปกติเป็นคนชอบเล่นสนุกก็ชอบเล่นก้อนหินนั่นแหละ
ครับ
แต่ทีนี้เนี่ยอาจจะปล่อยผิดทิศผิดทางหน่อย มาโดนกระจกเข้านะครับ ก็เป็นการเล่นสนุกหรือวิธีเรียกร้องความสนใจของมันเท่านั้นเอง
ครับ
นะฮะ เออ อายุเท่าไหร่เนี่ย เกิดตั้งแต่ สองพันสิบ ปีนี้ก็อายุ สองขวบ
สองขวบ
ตัวยังใหญ่เท่านี้เลยอะ
แต่เล่นมันก็วงแตกนะฮะ ดู ยืนคุยอยู่โป้ง
ไม่ไหวนะ
โอ้โห กระจกร้าวก็ทำไมวิ่งหนีเนี่ย
เออ เออ
วิ่งหนีได้ทีนี้
ฮะ
โอ้
ระวังกันหน่อย
ครับ
นะครับ
อ่ะ เดี๋ยวไปดูอีกอันหนึ่งของไทยบ้าง ที่จังหวัดอุตรดิตถ์เขาบอกว่ามีหมาน้อยตัวหนึ่งชื่อว่าเจ้าแป๊บซี่ เจ้าแป๊บซี่เนี่ยปกติแล้วก็ชอบจะเลี้ยงบอลอยู่แล้ว
อืม
คือว่าเจ้าของเนี่ยก็จะเล่นกับมัน แต่ว่าเวลาว่างๆมันก็จะไปหยิบลูกบอลมา แล้วก็เตะโชว์
อืม
แต่ปรากฏมีอยู่วันหนึ่ง เจ้าของก็นั่งอยู่นิ่งๆ ดูๆ สักพักหนึ่งเจ้าแป๊บซี่มาเลี้ยงบอลโชว์
ครับ
แล้วลีลาเด็ดมาก เขาบอกว่าโอ้โหไม่แพ้โรนัลโดทีเดียวนี่ฮะ
น่าน โรนัลโด
เนี่ย
ของโปรตุเกสจะสู้ไหวไหม
ครับ
นี่ดูลีลาฮะ คือมันใช้สองขาเนี่ยในการที่จะเลี้ยงบอลให้ไปในทางที่มันต้องการนะ ดูแล้วเหมือนจะเล่นนะครับ แต่คงคงจะเล่นจริงๆอะ
<chuckles>
<laughs> คือกำลังสนุกอะ
แต่ผมรู้สึกว่าเหมือนมันกำลังจะเอาปากเนี่ยงับบอลแต่มันงับไม่ได้
เออ
แล้วมันก็เหมือนตีอยู่ในขานะ
แล้วเจ้าเป๊ปซี่เนี่ยเพิ่งได้มานะ ไม่ได้เลี้ยงมาตั้งแต่เกิด พอดีว่าเจ้าของเขาเคยไปขับรถมอเตอร์ไซค์แล้วไปที่ตลาดเนี่ยแหละ ไปเจอเจ้าเป๊ปซี่อยู่ข้างถนนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็เห็นเจ้าหมาตัวนี้น่ารักดี แล้วก็มองดูอยู่นานเลย มีเจ้าของหรือเปล่า ไม่มีฉันจิกแหละนะ
<chuckles>
เรียบร้อยเลยฮะ มองอยู่นานเป็นชั่วโมง ปรากฏว่าไม่มีเจ้าของ ก็เลยจิกเจ้าพุดเดิ้ลตัวนี้มานะครับ แล้วก็ตอนนั้นก็ไม่มีชื่อ สุดท้ายเนี่ยตอนแรกๆมันเงียบๆนะคุณภาคุณผู้ชมฮะ คือไปอยู่ไปหลบอยู่ตามมุมต่างๆ
ครับ
ไม่ค่อยออกมาเล่นเท่าไหร่ แต่พอตอนหลังเจอฟุตบอลปุ๊บนาน เรียบร้อยเลย
ครับ
คราวนี้ สนุกเต็มที่เล่นเต็มที่นะครับ ชื่อเนี่ย ทำไมถึงชื่อเจ้าแป๊บซี่ก็ดูนะฮะ ตัวเนี่ยมันจะดูมอมแมมหน่อยนิดนึงนะครับ
ครับ
แล้วก็ชอบไปคลุกดิน ประกอบกับพี่สาวของคนที่นำเจ้าตัวแป๊บซี่มาเนี่ยเขาชอบกินแป๊บซี่
อ๋อ
ก็เลยอ่ะเอามาผสมรวมกัน กลายเป็นชื่อเจ้าแป๊บซี่
ครับ
นี่ควันหลงฟุตบอลโลก เออไม่ใช่ฟุตบอลยูโร สองพันสิบสอง
น่ารักดีนะครับ
เออน่ารักดีไม่รู้ว่าสู้โรนัลโดได้เปล่า
จริง ๆ น่าจะให้แบบว่า ออกแนวเหมือนเจ้าปลาหมึกพอลนะ ที่แบบว่า
เออเนอะ
ให้เลี้ยงบอลแล้วก็เตะดูว่าเข้าประเทศไหน
เนอะเออ
ชนะอะไรเงี้ย อาจจะดัง
เอาเอาเอาไปเอาไปได้ใช่ไหมฟุตบอลยูโร สองพันสิบสอง นะฮะ
<chuckles> นี่นะครับ
เผื่อจะเลือกได้นะตบท้ายกันนิดนึง
ครับ
เมื่อวานนี้เรามีการพูดคุยเรื่องของโทรศัพท์มือถือนำมาเป็นเสาสัญญาณนะครับ วันนี้ พนักงานของเนชั่น
ครับ
ออกมาบอกแล้วเมื่อวานนี้ดูรายการของเราเสร็จ เราบอกว่าไม่ต้องไปทำตาม ปรากฏว่าเขาไปทำ <laughs> อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงบ้าง ผลออกมาเป็นไงนะฮะ
เป็นไงครับ?
ดูได้
ดูได้ด้วยเหรอ?
<laughs> เอาที่ชาร์จโนเกียนะฮะไปจิ้มตรงด้านท้าย แล้วก็เป็นเสาอากาศ
ครับ
เสาอากาศเล็กๆเหมือนหัวเนี่ยแหละ ปรากฏว่าเขาบอกว่าดูได้ ดูบอลได้เรียบร้อย โอ้เนี่ยสุดยอดเลย
ครับ
นะฮะ แต่เป็นเราเราก็ยังไม่กล้าอยู่ดีกลัวไฟดูด
กลัวไฟดูด <chuckles> ไปเสียบ ๆ อยู่ไฟดูดทำไงเนี่ย
เออ
ไม่มีใครอยู่บ้าน แต่เขาบอกว่าเวลาถูกไฟดูด เวลาจะช่วยเหลืออยู่ดีห้ามไปดึงตัวไปแตะไม่ได้ อยู่ติดกันไปเลย ต
เอ้อ
องกระโดดถีบ
ต้องกระโดดถีบเลยนะ
กระโดดถีบให้หลุด พอกระโดดถีบ คนที่ไฟดูดหลุดแล้วเขาก็มาถีบเราต่อดีไหมครั
อืม คือเอาคืนว่างั้นอ่ะ
บ?
<laughs> ถีบก็ต้องถีบแรงๆนะ
<laughs>
เอาให้กระเด็นติดฝากำแพงไปเลยทีเดียว
โอ้โฮ สรุปไม่ได้ตายเพราะไฟดูด
เป็นไง เออ โดนถีบแทน
<laughs>
นะฮะ โอ้ย เป็นไงฮะ สุดยอดไหม
นี่
พนักงานของเราบอกชื่อเลยไหม พี่เปิ้ลนี่แหละ โตการเมือง
โอ้โฮ
<laughs> ไปลองดูฮะ ดูรายการของเรา
<chuckles>
นะครับแต่ดูแล้วก็ปลอดภัยนะ
ครับ
ยังกลับมาทำงานได้ตามปกติเหมือนเดิม
<chuckles> ครับ
อ่ะ
อ่า เดี๋ยวมาตบท้ายคลิปอีกคลิปหนึ่ง
อ่ะ
เมื่อวานนี้เรามีการนำเสนอข่าวของเณรที่มีการแต่งตัวแล้วก็ร้องเพลงลิปซิงค์เพลงของทางวง Cash แล้วก็วงของ Bodyslam ซึ่งเป็นภาพไม่เหมาะสมนะ แต่ว่าวันนี้มีคลิปหนึ่งน่ารักดีเป็นเณรตัวน้อยอายุเพียง
อืม
สาม ขวบเท่านั้น แต่ว่าสามารถให้พรได้อย่างคล่องแคล่วทีเดียวเป็นไงไปดูครับ
ภวตุสาพมังคลัง รักขันตุสาปริปราชาปพุทธังภาเวนะสระสุติภวะอุเตภวตุสาภมะอรังรักขันตุสาอเรวตาสาปพุทธ วะ ธัมมานุภาเวนะจตะยุเตภวานุเตภวตุสาภมังอรังลาพันตุสาปริพุทธาสาปัจจัง กานุภาเวนะจราสุติ อา วันตุเต
สาธุ